ดูแล้วชัดเจนไหมครับเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองแล้วก็วันนี้มีการนัดชุมนุมหลายกลุ่มทั่วประเทศเลยครับคิดเห็นยังไงบ้าง
ผมก็หวังว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะกลั่นแกล้งผมคนเดียวเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกับระบบกลไกในการบริหารราชการบริหารประเทศแล้วก็หลักเกณฑ์ในการดูแลเรื่องของบรรทัดฐานนะครับของคนที่จะมาเป็นนักการเมืองอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าจะแค่สกัดกั้นผมคนเดียวหรือว่าพรรคก้าวไกลโดยที่ไม่ให้เข้าเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของเสียงส่วนมากของประชาชนที่ออกไปการเลือกตั้งในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นความหวังของเขานะครับส่วนการ ชุมนุมผมก็มั่นใจว่าจะไม่มีสถานการณ์อะไรแต่ต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือการรวมตัวกันอย่างสันติเป็นการควบคุมวาระทางสังคมแต่ว่าผมก็พยายามที่จะอธิบายผ่านรายการไปเมื่อกี้ว่าผมไม่ได้เสียขวัญกำลังใจอะไรดีประชาชนก็เช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องแบบนี้บางทีเข้าใจว่ามีอารมณ์แต่ว่าเพราะว่าเขาก็ต้องออกไปเลือกมาคนของเขามาแล้วแต่ถ้าเกิดพวกเรามุทะลุมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลดีกับสิ่งที่พวกเราจะทำอะไรที่มัน สำคัญอะไรที่มันยิ่งใหญ่มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ยากเสมอแต่ว่าผมคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังเข้าสภาตามปกติแล้วก็แถลงวิสัยทัศน์เหมือนเดิมความท้าทายของประเทศตอนนี้มันหนักกว่าในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานะหลังจากที่เจอโควิดหลังจากที่เจอสงครามอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้วก็มีความชอบธรรมในการบริหารนะครับสามารถที่จะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนได้และซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็คงจะมาจากผ่านจากการเลือกตั้งระดับหนึ่งที่จะขอความร่วมมือที่จะแก้ไขปัญหาที่จะใช้ภาษีของประชาชนในการบริหารเนาะ